คนที่ว่าเขาขอเชงทางฝ่ายผมนะครับก็ตอบแชทมาแล้วคุยแชทมาแล้วนะครับผมว่าเออเขาโอนตังค่ามัดจำมาแล้วนะครับผมโอนมานนนี่เพิ่งให้เลขไปนะครับให้เลขพี่เบลไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในไปคุยที่พี่เบลถามพี่เบลว่าจะเอายังไงต่อนะครับ
เดี๋ยวมาว่าพี่พูดเล่นว่าพี่ไม่เชงจริงๆครับเอาเลขมาเยสเอาว่ะ
โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คือเมื่อกี้นะครับผมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเอ่อคนที่ว่าเขาขอเชงทางฝ่ายผมนะครับก็ตอบแชทมาแล้วคุยแชทมาแล้วนะครับผมว่า เออเขาโอนตังค่ามัดจำมาแล้วนะครับผมโอนมานนนี่เพิ่งให้เลขไปนะครับให้เลขพี่เบลไปนะครับเพราะว่า เขาเล่นมาทางเราเราแบบจะเอาเลขเราก็ไม่ได้นะมันเป็นรถของพี่เขาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมอะอยากจะไปคุยกับพี่เบลดูว่าพี่เบลจะว่ายังไงพอดีว่าอาจจะพอดีว่าตังค์มันเข้ามาแล้วคือเขาโอนมาแล้วส่งสลิปมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เบลทีเดียวแล้วก็ไปดูข้างในแล้วกันนะครับผมเนาะว่าพี่เบลจะว่ายังไงนะครับผมพอดีโอนตังค์มาแล้วมัดจำมาแล้วนะครับผมโอ้เอาจริงว่ะ เอาจริงครับ
อย่าไปสนใจจอแตก
เอาจริงครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในไปคุยที่พี่เบลถามพี่เบลว่าจะเอายังไงต่อนะครับ
เดี๋ยวขอโอนตังมาแล้วพี่
เดี๋ยว ไอเรื่องเชงอะพี่
โอนตังมาละ
เขาโอนตังมาแล้วนะ
ใคร
ไอคนที่ว่าท้าเชงเรามาพี่
ไอ้ที่เชงอะนะ
ใช่พี่โอนไม้เลขพี่อะ เพราะว่านนนี่มันให้เลขพี่ไป
ขอเช็คก่อนได้ไหม
ได้
โอนมาเมื่อไหร่วะ
เท่าไหร่นะนนท์
ห้าพันนะ
ห้าพันบาทพี่
อัดหน้าจอไว้แล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดู อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย เมา
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที
ใช่
โอเค ได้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 แล้วแล้วแล้วยังไงอ่ะ
แล้วคืออันนี้เขาคุยแชทกับนนท์มานะครับ
หืม
นนท์เอาแชทไอ้ไอ้ดูแชทดิไอ้เวลดูแชทดิ
เหรอ คุยตรงอื่นได้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวน้องตื่น เล่นเล่นเกมอยู่
กำลังเล่นเกม
สรุปเขาเขาโอนมัดจำมาเลยฮะ
ใช่พี่
เย็ดเคแม่งเอาว่ะเฮีย
จริงเขาจริงน่ะ
ไหวไหมเนี่ยของจริงไหมน่ะ เฮ้ยมึงจะมึงจะแอคอย่างนี้เลยเหรอไม่ไหวมั้ง
ไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะ ไม่อยากพูดเยอะ
เออเอาเดี๋ยวดูดูดูชั้นหน่อย
อืม
วันนี้พี่จะโอนอยู่ๆเขาทักมาอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะ
มัดจำให้เดี๋ยวมาว่าพี่พูดเล่นว่าพี่ไม่เชงจริงๆครับเอาเลขมาเยสเอาว่ะ เจอคนจริงว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่จริงครับพี่ ไอผมยังตกใจเลย
เดี๋ยวเอาเลขมาให้โอเคโอเคอ่ะเรื่องอีก แล้วเจอกันครับเยสเคมึงโอนเสร็จ อย่างนี้เลยเหรอ
ธรรมดาเขาน่าจะพร้อมจัด
มันคือใครวะ
ไม่รู้เลยพี่งงเหมือนกันผมคืออยู่ดีมาแนวนี้เลย
รู้ปะเนี่ย เย็ดแม่ แล้วประเด็นคือผมก็ไม่รู้ว่าแม่งคือใครไอ้ภูก็ไม่รู้ไอ้นนท์ก็ไม่รู้แล้ว
ใช่
รับตังค์มาแล้ว
รับตังค์มาแล้วด้วยพ่อมึงใครวะ เอาเลขบัญชีมันไปตรวจได้ไหมว่ามันคือใครอะ
ใช่มันมันโอ้โหหลายเรื่องอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันก็
มันมันปิดเลขไว้ด้วยในในนั่นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ปิดเลขมันจะปิดเลขไว้เราจะไม่เห็นเลขมัน
เดี๋ยวดูดิ
ใช่เราจะไม่เห็นเลขมัน
เจ็ดเคเออไม่มีเลขว่ะเฮ้ยแต่นี่ไปนี่ได้นี่ ที่ตำรวจอะ
แจ้งชื่ออะไรเงี้ย
ไปแจ้งชื่อแจ้งชื่อเนี้ย
ใช่
ลองดูว่าเขาคือใครอย่างงี้ได้ปะ
ก็ได้นะพี่ถ้าจะทำแต่ว่าโอ้โหมันน่าจะ
มันจะยุ่งยากกว่าวะ
ใช่มันยุ่งยากอยู่
เราเข้ามาเลยเขาไม่มาก็ยึดเงินห้าพัน
เออ ใช่เหรอยังคุยไปอย่างนั้นเหรอถูกต้องแล้วไหนขอดูหน่อย ถ้าไม่มายึดเงินมัดจำนะครับครับกติกาสองร้อยหนึ่งเมตรนะพี่วิ่งโลไม่ได้เออถูกต้องแล้วเอาสรุปสองอ๋อคือเขาไม่รู้เหรอ
เขาก็เลยจะได้รถใหม่ครับผม
เขาน่าจะไล่รถอย่างเดียวเลยอะ
ฮะ
คือตอนแรกเขาผมว่าเขาน่าจะไล่พันเมตรไปแล้วพี่
รอจนเหนื่อยแล้วนะ
แต่นี่เขาต้องไล่ใหม่ใช่
รอ แล้วของเราไล่ยังทางสร้างเอาเราก็ไม่ได้ไล่เวนก็ถูกต้องแล้วนี่หว่ามึงไปเอารถโลไปวิ่งกับรถเมตรเขาเหรอ
<laughs> ไม่ไหว
นั่นแหละ
ยังไงคือคือสรุปยังไงเนี่ย
สรุป
คือต้องไล่อีกหนึ่งอาทิตย์
ใช่เขาเราขออีกหนึ่งอาทิตย์
อ๋อเฮียแม่งไอ้เฮียนี่แม่งเอาจริงวะเนี่ยไอ้สัส
จริงไม่จริงโอนโอนมาแล้วประเด็นคือตกใจมาก
เฮ้ยแต่ถ้ามันไม่มาเรายึดเลยนะเว้ย
ใช่สบาย
ทุกคนจะได้เห็นหน้าเว้ยถ้ามันไม่มาผมยึดเงินจริงๆด้วยตุกติกมีแตกแค่นั้นอ่ะพอจบไม่ต้องพูดเยอะ
อยากกินอะไรถ้ามันไม่มา
อยากกินลาบเลือด พร้อมบวกแค่นั้นอ่ะเอาเลย
ผมก็พร้อมเหมือนกัน
คนพร้อมแต่รถยังไม่พร้อม
โอเคเดี๋ยวคือตอนนี้โอนตังมาแล้วห้าพัน มัดจำมาแล้วเราต้องมัดจำไหม
ไม่เพราะว่าเขามาท้าเรา
มาเขามาเรา
อ๋อคือเขามาหาเราโอเคได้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 
ใช่
มันถือว่าเป็นการประกันตัวมันเลยนะ
ใช่
ถ้ามันไม่มา
ก็ตังค์มันก็
หนึ่งหมาไม่พอ สองตังโดนยึดอีก
เสียตังค์
มึงเอ้ยเล่นกับผิดคนแล้วกูบอกแค่นี้แหละ แปดสิบโล วี เอส สี่สิบโล
สองร้อยหนึ่งแล้ว
จะบอกว่าพวกผมโกงมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าพวกผมมันไม่ได้เป็นคนท้านะอันนี้คือเขาปากดีแล้วเขาก็มาท้าผมเองนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะ เราทำคลิปกันแบบสนุกเฮฮาคือแบบคอนเทนต์เราขำๆแบบ ไม่ได้ไปท้าใครอ่ะ ไม่เคยคิดจะท้าใครด้วยเพราะรู้อยู่แล้วว่าสู้ใครไม่ไหวแต่อันเนี้ยคือเขาเข้ามาแบบ คือมึงเก่งอ่ะแปดสิบโลอ่ะแบกสี่สิบโลอ่ะขนาดผมเองนะที่เคยขี่รถนะผมยังรู้เลยว่าสี่สิบโลกับแปดสิบโลมันวิ่งต่างกันขนาดไหนคือ เอาลองดูแต่ถ้ามันแรงแบบจริงๆเลยนะระดับต้นๆเลยนะของประเทศอะไรเงี้ยก็มีลุ้นอยู่สี่สิบโลกับแปดสิบโลแต่มันก็เป็นไปได้ยาก
ใช่ น้ำหนักอะพี่
มันเป็นไปได้ยากน้ำหนักแปดสิบโลมาแบกสี่สิบโลมันเป็นไปได้ยากมาก ยากมากๆเพราะว่าผู้ผมเองก็ คือ จี พี เอส ผมก็มีมีกันแบบยืนยืนอยู่แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกอะไรอย่างเงี้ยในแคมท่อสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมาบีบสั้นอีกก็เห็นเห็นอยู่แคมท่อสเตอร์ผมก็ไปวิ่งสนามให้ดูแล้วแต่
อันนั้นยังไม่แรงเลย
อันนั้นอันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวรอบเนี้ย ผมจะเซตฝาใหม่ เซตลูกสูบใหม่และเซตเสื้อใหม่เพราะตอนนี้สั่งของมาเรียบร้อยแล้วเพื่อแข่งกับคนนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก็รับตังค์มาแล้วก็โอเคถือว่าถ้าเขามาก็แข่ง แต่เสียมือนึงไหวนะ
หืม
ไม่ร้องไห้นะ
หืมเสร็จเงิน
โอ้โห โอ้โห
พูดยาก
พูดยากนะคนรวยอ่ะ
ไม่ผมก็เอามาจากพี่แหละ
อ๋อ พูดยากนะคนรวยอ่ะไอ้เหี้ย
พูดยากพูดยากพูดยากพูดไม่ได้
พูดยากจัดเลย เดี๋ยวนี้รวยแล้วนะ
ยัง
รวยแล้วดังแล้วมีสาวขอถ่ายรูปด้วยเออ
ใช่ใช่ใช่กินอะไรไม่รู้อะสาวขอถ่ายรูป
ไอ้ สาวขอถ่ายรูปด้วย
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
ล่าสุดไม่ได้สาวขอถ่ายรูปนะพี่เบล
ยังไง
มันมาถึงหน้าร้านสองคนอ่ะ
มาถึงหน้าร้านสองคน
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็แท็กไอจีผมมา
แท็กไอในจีมา
เจนเค
สองคนอ่ะ
ทัก ทักว่าไง
แท็กแท็กมาแบบว่าถ่าย story หน้าร้านแล้วก็แท็กชื่อ
ไอเจนเค
เดี๋ยวนี้โฆษณา
สวยไหมสวยไหม
ใน สองแท็กแท็กเขาทุกวันเลยเนี่ย
อ่ะแล้วแล้วเป็นไงบ้างแล้วเป็นไงได้คุยไหมได้ดิวไหมได้ดิว
ไม่ไม่ผมไม่คุยผมไม่รู้จัก
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่รู้จะคุยยังไง
อ๋อไม่รู้จะคุยยังไงไปเกย์ปะเนี่ย
เออไม่แน่ไหมพี่
โอ้โหเฮียแม่งตกใจนะ
เอาแฟนพี่มาดิ
<laughs> ผมไม่มีครับ
เออ
เดี๋ยวพี่ก็รู้
ผมไม่มีครับ
โอเค
ไลฟ์สดทุกคืน
เดี๋ยว เร็วๆนี้เดี๋ยวเราอาจจะไล่รถ เร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้น้องฟ้าใสก็มาแล้วแล้วก็ผมก็อาจจะลงไปขี่น้องฟ้าใสด้วยแล้วก็อาจจะลองแบบไล่รถเปลี่ยนสเตอร์ลองไล่ดูสองร้อยหนึ่งเมตรให้มันแบบคือผมใจผมอยากได้แบบไม่ได้เข้าเข้าแบบแล้วก็ตัดคือผมอยากให้มันตัดก่อนหน้าที่แบบอย่างสมมติอันนี้คือเส้นเส้นชัยใช่ไหมผมอยากให้มันตัดประมาณตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นิดนึง
ตึ๊ด คือเข้าเลยอ่ะ
โอเค
คือแบบอันนี้คือเส้นชัยใช่ไหมอันนี้คือตัดประมาณเนี้ยประมาณเส้นเนี้ย คือเข้าเลยอ่ะคือไม่อยากให้มันตัดหลังเส้นชัยประมาณอย่างเงี้ยคือแบบอยากให้มันตัดก่อนอ่ะ คือมันจะเป๊ะพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปศึกษาระยะทางกับรถของเราเนี่ยให้มันตัดสองร้อยหนึ่งเมตร
ต้องไปไล่ที่สนามอ่ะ
ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นที่เองขี่อยู่อ่ะตอนนั้นมันวิ่งเท่าไหร่สองร้อยหนึ่งเมตรป่ะ
ไม่ถึงร้อยเมตรเอง
ที่ว่าไปวิ่งในกมสิบแปดแล้วนะ
ประมาณร้อยห้าสิบเมตร
ประมาณร้อยห้าสิบเมตรยังไม่ใช่สองร้อยหนึ่งเมตรเจ็ดเคแม่งสองร้อยหนึ่งเมตรไล่ยังไงวะมันก็ต้องยาวกว่านั้นน่ะดิ
ก็ต้องเอาสเตอร์ลงอ่ะ
อ๋อแต่ตอนนั้นก็คือสเตอร์แบบนั้นก็คือออกยากถูกป่ะ
สามสิบเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ยากนะแต่แค่
แคมท่อสเตอร์เนี่ยนะ
ไม่ยาก แต่มันตัดก่อน
หรอแต่ตอนนั้นเองเองมีปัญหาเกี่ยวกับการออกแคมท่อสเตอร์ไหม
แต่ เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้เอาสเตอร์ที่ออกหน้าร้านช่างตัวไปวิ่งนี่เอาเราเราเอาสเตอร์ลงไปวิ่งเพราะว่าตอนแรกมันไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำมันตัดก่อนที่ไล่สเตอร์หน้าร้านช่างตัว
เออเออ เออ
แล้วก็ไล่อีกที
อันนั้นอันนั้นคือน้ำหนักพี่
ใช่เพราะอะไรน้ำหนักผมมันวิ่งไม่ได้เพราะ
เออ เออก็เลยต้องลงลงลงสเตอร์ลงมา
มันไม่ไป พอลงสเตอร์ก็
ก็ยังไม่ไม่สองร้อยเมตร
ใหญ่ยัง
โอเคโอเคโอเค
แสดงว่าน้ำหนักผมอะต้องลงเยอะมากสเตอร์
ต้องลงเยอะมากคือน้ำหนักผมกับ นนท์อะห่างกันสี่ฟันอะสี่สี่ประมาณสามถึงสี่ฟันอะของสเตอร์นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผมขับสิบสี่ สามสิบตัด นนนี่ต้องขับนู่นอ่ะสิบสี่ยี่สิบหกอ่ะประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นนะประมาณประมาณนั้น มันมันถึงจะเข้ากับนนนี่เพราะฉะนั้นน้ำหนักผมกับน้ำหนักนนอ่ะจะต่างอยู่ประมาณสี่ฟันของสเตอร์เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะต้องคิดเยอะละว่าน้ำหนักตัวเองอ่ะแปดสิบกิโลเนี่ยจะล่องไล่สเตอร์เท่าไหร่แต่มันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆอยู่เกี่ยวกับสเตอร์หน้าด้วยก็ลองดูแต่ว่าโซ่ต้องเป็นสี่สองศูนย์ห้ามสี่หนึ่งห้าเพราะฉะนั้นถ้าไม่งั้นคุณโกงแต่ทรงรถเนี่ยจัดตามผมได้เลยนะครับ
ใช่ยาก แล้วแต่
แล้วแต่ตามผมได้เลยจะเบาจะเลาะจะโค้งเกินไปป่ะเลาะโค้งไม่ได้เนาะ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ได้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 
เบาไปนั่นน่ะ
แต่ว่า ต่อให้สองคันรถ เราก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ว่าออกคู่กันคือต่อสองคันรถสองคันรถนี่เยอะนะเว้ยสองคันรถนี่
ถ้าผมออกไม่ดีผมก็โดนแดด
จากเนี่ยเนี่ยคือสองคันรถนี่เลย เนี่ยไอ้นนท์อยู่นู่น อีกคนอยู่นี่แล้วแข่งกันแค่สองร้อยหนึ่งเมตร นึกภาพออกปะ คือมันเป็นอะไรที่เยอะนะ อันนี้ก็ประมาณสัก ห้าเมตรได้ปะ ห้าเมตรได้
ถ้าผมออกเสียผมก็แพ้
ห้าเมตรนี่สองร้อยหนึ่งเมตรก็อยู่ที่เขาจะวิ่งแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเมตรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นหมูก็น่าได้เสียอยู่ได้เสียอยู่ถือว่ามีคู่ที่สูสีเพราะว่าถ้าสมมติเขาเป็นช่างหรือเป็นอะไรที่แบบเก่งๆเนาะเขารถเขาแรงอย่างเงี้ยแปดสิบโลเขาพาไปได้อยู่แล้วแล้วถ้าเขาออกดีก็ได้สูสีอ่ะแปดสิบกับสี่สิบโลระยะสองคันอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น
ร้อย อะไรก็เกิดขึ้นได้
เอฟ ซี ผมอย่ามั่นใจในตัวผมมากเกินไปแล้วก็อย่าประมาทศัตรูมากเกินไปเพราะว่าคู่แข่งของเราเนี่ยบางทีเขาอาจจะซ้อมแล้วเขาอาจจะไล่รถมามหาศาลก็ได้แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงที่เขาคอมเมนต์กันมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องระวังซุกน้ำมันในตรงในโตอะไรพวกนั้นนะก็คือ
ไม่เป็นไรวิ่งเสร็จเปิดอยู่แล้ว
ผมบอกไว้อยู่แล้วว่า แข่งเสร็จแกะตุกติกมีแตกผมให้แตกแน่นอนเพราะว่า คือคุณตุกติกในเงินระดับนี้มันมันไม่ได้แล้วนะครับถ้าคุณจะมาตุกติกเนี่ยไม่ต้องแข่งเลยดีกว่าเสียเงินมัดจำให้ผมเลยนะครับถ้าถ้าจะเป็นแบบนั้นอ่ะไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ดีกว่าไม่ต้องแข่งกันดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นใครที่คอมเมนต์แบบนั้นเนี่ยคือคุณไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกผมหรอกคือแข่งเสร็จแม่งแกะอยู่แล้วไม่มีใครแข่งเสร็จแล้วไม่แกะแล้วก็มายอมเสียจ่ายตังค์ห้าหมื่นฟรีๆหรอกนะครับหกหมื่นฟรีๆหรอกเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ใช่คนโง่เลยขนาดนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะครับไอ้ที่ว่าอะไรนะข้อร้อยยี่สิบห้าก้านอะไรวายร้อยอะไรพวกนั้นอะไรพวกนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่มันมีคนมาเม้นเต็มเลยที่ผมอ่ะ
อย่าอย่าอย่าไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะครับผมแกะทั้งข้างข้างข้างบนหัวแล้วก็ท้ายท้ายด้วยไอ้ตรงท่อนล่างด้วยผมแกะเช็คหมดอะ
พลัง ผมก็บอกแล้ว
น้ำมงน้ำมันเนี่ยผมเช็คหมดอะเพราะว่าไม่ได้นะครับแล้วน้ำมันเนี่ย
น้ำมันกลางดีกว่า
ใช้ไม่ได้ด้วยนะผมจะซื้อน้ำมันกลางไปไว้เติมแล้วก็ขี่กันตรงนั้นเลยนะครับกติกาต้องเป๊ะไม่งั้นมันจะมีปัญหานะครับผม
งั้นมันไม่ใช่น้อย
อืม หกหมื่นอ่ะมึงบ้าเปล่าผมอ่ะ
ๆแสนสองอ่ะ
เล่นได้ก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องตามกติกาถ้าเราแพ้ก็คือเราแพ้นะครับเพราะว่าถามว่าเขาได้เปรียบเราไหมเขาก็ไม่ได้เปรียบเราถามว่าเราเสียเปรียบเขาไหมเราก็ไม่ได้เสียเปรียบเขาเพราะว่าเราก็ต่อให้เขาทั้งสองคันรถ แถมอีกอย่างหนึ่งเขามาท้าเราด้วย
ได้เสีย
อืมได้เสียแค่นั้นแหละเราก็ไม่ได้ว่าจะจะโกงอะไรเขาขนาดนั้นนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ตามนั้นเนาะถ้าไม่มาก็ยึดนะครับ ห้าพัน จำคำผมเอาไว้
ห้าพันกินอะไรดีเนาะซอยนรกเนี่ยมั้งคนละเนี่ยสามคน
โอ้ย เผื่อเขามาละเผื่อเขามา
ห้า สามพันห้า
โอ้ยสบายเลย
ได้ตัวท็อปเลย
ห้าห้าพันผมก็ยึดนะครับถ้าไม่มานะครับอย่าลืมด้วยนะกันอีกหนึ่งอาทิตย์ได้ไหม
ได้ตัวท็อป
ใช่
โอเคเดี๋ยวฟิตซ้อมเลย
ไปเจอกัน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's.